ก็สวัสดีนะครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง tawan akira นะครับ เย้ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม Skibidi Toilet นะครับ ทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งผมจะมาเป็น Titan Speaker ร่างอัปเกรดแต่โดนควบคุมนะครับ มาดูกันเลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะนี่อยู่โลกไหนเนี่ยผมไม่รู้ ทุกคน ฮะ พวกเราพวกเดียวกันนะพึ่ง ทุกคนผมเป็นพวกเดียวกันกับพวกนี้ ครับทุกคน หรือว่าเจ้าโดนควบคุมจากพาราไซกันเหรอดีมากพาราไซ ตุ่ม ฮะ ไม่ฆ่าพวกเผ่าพันธุ์ Skibidi ของข้า เฮ้ยทุกคนทำไมผมฆ่าเผ่าพันธุ์ Skibidi ของผม เฮ้ยผมฆ่าเผ่าพันธุ์ Skibidi ได้ทุกคน ผมโกรธแล้ว อะไรเนี่ย ผมโกรธแล้ว บังอาจ ผมโกรธแล้วทุกคนผมทรยศเผ่าพันธุ์ผมไม่ยอมให้เงินเดือน ผมอุตส่าห์มาเป็น ลูกน้องให้แต่เผ่าพันธุ์นั้นไม่ให้เงินเดือนทุกคน น่าโมโหไหมล่ะ เหยียบแตกเลยเกิดอะไรขึ้น โอ้โหชุดเกราะเหมือนเต็มที่เลยนะ แล้วดูสภาพผมดิคนละสภาพกันเลยอะ เปรียบเทียบกัน อารมณ์เสีย อีนี่ เฮ้ยไม่ใช่ข้าทำผมหนีความผิดทุกคน ผมหนีความผิด ผมไม่ใช่คนทำ ตุ่ม มานี่ Skibidi เฮ้ ตุ่มอ้าวฆ่าไม่ได้ทียิงปืนยิงไปตุ่มตุ่มตุ่ม ตุ่ม ดัมฮ่าอารมณ์เสียแล้วทุกคน เย้บีเชียงอ่ะไททันคาเมล่าเรากลับมาเป็นคนดีแล้วใจเย็น คนไททันคาเมล่าเขาไม่เชื่อใจผมผมต้องใช้เทคนิคนี้แล้วสินะ ตุ้มตุ้มเดี๋ยวทุกคนผมขอ แบบ ตุ้ม ตายไปซะ เอ็งก็ได้เป็นเกตที่สอง เอ็งเป็นได้แคทที่สองทุกคน ก็ ไททันคาเมล่า ลาก่อนพวก Skibidi Toilet เพราะข้าไม่สนใจเจ้าแล้ว เจ้าบังอาจไม่ยอมให้เงินเดือนกับข้า เอ็งรอดได้ไง อ๋อฮะดีมาก Engineer แต่ยังไงข้าก็ต้องฆ่าเจ้า อิช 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 พวก Skibidi Toilet อี ตอนนี้คลิปนี้ ฆ่าพวก Skibidi Toilet Gaming มาผมคือศัตรูของพวก Skibidi Toilet แล้ว ตุ่ม เราประกาศศึกสงครามวันนี้ ต่ำต่ำตุ้มตุ้ม หวา ต่ำอ้าวกระโดดไม่โดน แต่ยิงปืนแม่นนะเอาดิ นะครับทุกคน การโดนควบคุมช่างดีแบบนี้นี่เองฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้เฮ้เฮ้ ตุ่ม ฆ่าทีวีแมนได้แล้วฮ่าฮ่า สไปเดอร์ทำไมเป็นแบบนี้เดี๋ยวช่วย ฮ่า เดินแบบเท่ๆเฮ้ยเฮ้ย ไททันของแมน ปังปังปัง ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ผมรู้แล้วผมหยุดเพราะอะไรไททันคอกแมนมันมา ทำผม บังอาจมากฆ่าไม่ตาย บังอาจมากไททันคอกแมนอย่า หาปุ้ง ไม่ผมต้องหนีแล้วทุกคนลาก่อน ยัง ปัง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  ปังเหือค้างแล้ว โดนพลังของไททันของแมนอีกแล้วครับทุกคน แต่ไม่สนผมต้องฆ่าพวกนี้ ปังปัง คนมันทำผมค้างอีกแล้วปังปังปัง ครับ รับปุ้ง เฮ้ยถ้าไม่ตาย เฮลิคอปเตอร์ เอ้ยเกิดมาแล้ว ตอนนี้หัวหน้า จีแมนมันสั่งสปีกเกอร์แมนนะครับให้มากำจัดเองแต่ดันเจอไททันคอกแมนนี่สิทุกคนปัญหา พวก Skibidi Toilet เดี๋ยวข้าช่วยเอง ไททันของแมนได้หายไปแล้วตุ้มคาทีวี Skibidi ขอโทษนะ แต่พวกเจ้าดันไม่ให้เงินเดือนข้าอย่ามาฆ่า Skibidi ข้าถ้าข้าจะฆ่าเดี๋ยวข้าเองปังปัง ตายไปซะ ปังปังเฮือ มันโจมตีแบบไม่ให้ผมรู้ตัวทุกคน แต่ไม่เป็นไร ไททันของแมนรับมือยากกว่าครับทุกคน ยอมรับ เฮ้ย เปิดมาแล้วไททันสปีกเกอร์มานี่มันจะเป็นไททันสปีกเกอร์ข้ากำจัด Toilet ให้บัง ปุ้ง ปังบอกให้ปังปังปังเนี่ย ปังสิบอกให้ปัง บอกให้ปัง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 ดิ เดี๋ยวข้าช่วยเจ้าเอง เฮ้อ ปัง ปุ้งตายสิ ฮ่าฮ่าทุกคน ผมกลายเป็นศัตรูของ Skibidi Toilet แล้ว เราเป็นพรรคพวกเดียวกันนี่ เนี่ยอยู่ไหน มานี่มาสู้กันปังใครแม่นปืนกว่าคนนั้นชนะทุกคนอันนี้ศึกใหญ่ ไปเลยพาราไซไปควบคุม ไม่พาราไซผม ว้าปังอ้าว เหยียบอากาศไม่สำเร็จทุกคนงั้นผมต้องหนีแล้วไปมุดใต้ดินไททันมานี่ มุดหนี ติด เดี๋ยวฉันฆ่า Skibidi ให้เองปัง ไม่นะ คนปังปังปัง เฮ้ย มันทำมาทำกลับทุกคนปังปังปัง ไปฆ่ามันเดี๋ยวฆ่าเอง ปุ้ง ฮึบปัง ได้ไปซะ โอเคตอนนี้ทุกคนผมกลายเป็นศัตรูกับ Skibidi Toilet เต็มตัวแล้ว <coughs> ตายไปซะ ทุกคน เดี๋ยว มีตัวจิ๋วอยู่ตรงนี้น่ารักมากเลยทุกคนขอเก็บไปเลี้ยงสักตัวได้ไหม เนี่ยน่ารักมาก แต่ก็ต้องฆ่าปังอ้าวฆ่าไม่โดนปัง ปังเฮ้ย มันมีพลังวิเศษ เฮ้ยพวกคอกแมนข้าเกลียดพวกคอก แมนปัง ปุ้ง พวก skin เสื้อนี่มัน อะไรกันเนี่ย ปังไม่ต้องการเห็น ปังอีกตัว เอ้ย บอกให้ปัง ปังดิ เฮ้ย มาโยนอะไร โยนเผ่าพันธุ์ โยนเผ่าพันธุ์เราเหรอ เราไม่ใช่พรรคพวก เฮ้ย เดี๋ยว เอ้ย เราไม่ใช่พรรคพวก จะมาขว้างเราด้วยทุกคน ปัง ผมค่อยๆโดนโจมตี แต่ไม่เป็นไร ปุ้ง ผมไปเหยียบกระทืบดีกว่า เตรียมตัว ระวัง ไป ไม่เป็นไร ผมแค่ ลุกออกเดียวมันก็ตายแล้วทุกคน ฮะ แล้วมัน Skibidi Toilet หัวกะโหลก ปุ้ง ปังปังปัง ปุ้ง ปุ้งปุ้ง ปังปังปัง เฮ้ย เฮ้ย พวกคอกแมน ข้าเกลียดเจ้า เฮ้ย ปัง <laughs> กระทืบซ้ำ อ้าว ใช่ จริงๆแล้วผมจะกระทืบ Skibidi Toilet นะทุกคน ฉันมาช่วยแล้ว จริงๆนะเพื่อน ตายไปด้วยซะ เจ้าเกี่ยวอะไรเนี่ย ทุกคนเจ้าตัวนี้ทำไมตกลงมาเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ใบพัดหักเหรอ ไปเลย พวก Skibidi Toilet ของข้า ไปดิ อ้าว ฆ่าไม่ได้จริงๆ สวัสดี พวกสร้างข้า เจ้าเป็นผู้สร้างข้า จริงหรือเปล่า ข้า โห พวกคาเมล่า ใส่สูทกันเยอะจังนะ เฮ้ย พวก Speaker ไม่ต้องการ เฮ้ย Skibidi Toilet โอ้โห พังโมเดลดีมากทุกคน เกมนี้ อึ๊บ มา อ้าว อุตส่าห์จะกระทืบ ไปฆ่ามันเลยลำโพง อ้าว บอกให้ฆ่า ไม่ยอมฆ่าเอง ตุ้ม ตุ้ม ติ้ว ตั้ม ตั้ม เผื่อมันยังไม่ตายทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว ไททันสปีกเกอร์ เฮ้ย เย้ หยิบมาพร้อมกันมาดิ ฟัน ใครฟันเก่งกว่าชนะ เอาดิ ทุกคน ตอนนี้ผมแข่งอยู่ฮะ ผมชนะทุกคน ชิง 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 ผมไม่ไหวแล้ว บ้อง อ้าว เก็บมีดก่อน ตายไปซะ แค่มันทำผม ไปผมพุ่งไปโจมตีเลย ฮะ เดี๋ยวผมขอเก็บมีดก่อน ปุ้ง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  มาค่ะมัน ทุกคนตายแล้วผมเริ่มโดนโจมตีแล้วเก็บ แล้วก็ยิง ปั้ง หวัดดีพวก Skibidi Toilet พวกเราเป็นพันธมิตรกันใช่ไหม ใช่ ใช่ซะที่ไหนล่ะ ปุ้งอ้าวไม่อะมันรู้ตัวแล้วทุกคนหนีแล้ว ไททันคอกแมนอยู่ตรงนี้ทุกคน เฮ้ยหลบหลบแบบดิจิตอล ค้าง ไม่อย่ามา ปุ้ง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 ฮึบหลบแบบดิจิตอล ผมไม่ยอมผมไม่ยอมหรอกทุกคนต้องท้า ฆ่าไททันคอกแมนให้ได้ครับทุกคน มาเริ่มใหม่โอ้มี 6,000 คอยแล้วทุกคนผมรวยแล้ว นั่นไงไททันคอกอ้าวผมฆ่ามันได้แล้วทุกคน ง่ายจัง สวัสดีพวกเราคือพันธมิตรกันจริงไหมอ้าว มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ผมค่อยๆฆ่าทอยเล็ตทีละตัว ฆ่าช่วยจีแมน ทุกคนก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่องtawan akiraด้วยนะครับบ๊ายบายอ้าวเจ้าไม่ใช่จีแมนโอเคกระทืบได้ปังอ้าว เดี๋ยว เจ้าต้องตาย ก่อนจบคลิปค่ะตายไปซะ พวกเราเป็นพันธมิตรกันใช่ หงุดหงิดอะทุกคน บ๊ายบายทุกคน คิดว่า ฉันจะไม่ฆ่าเจ้าหรอ ก่อนจบคลิปมันต้องมีอะไรแบบนี้ ลาก่อนทุกคน บ๊ายบาย ค่ะ